ไอ สัก5ไม้แล้วกัน ดูซิเป็นไง โอ้ยคูณ50โอ้ยอนุชาสงสัยต้องไม้เดียวแล้วว่ะ ชิบหายแล้วมึงงานนี้ เอาละมึงถ้ามาแล้วมึงมาอีกตัวรู้เรื่องเลยอ่ะ มาอีกตัวรู้เรื่องเลยอ่ะ มาอีกตัวรู้เรื่องเลยมึงขออีกตัววะ ขออีกตัวขออีกตัว เอ้ยได้ฮาเดสเออ เปียวอนุชา นี่แค่ตัวเดียวเนี่ย เอาดิได้เคได้หมวก ซูเปอร์เองเหรอ ได้อะไรมาน่ะโอ้โหได้แยกกระถ้วย อีกตัวดิ เอาดิ มาดิเท่าไหร่ก็ได้ มาดิ เฮ้ยสามหมุนว่ะอนุชา ขออีกตัว แถวแรกเอ้ยฮาเดสได้ฮาเดส5แถวเหมือนเกิดเลยงานนี้เกิดเลย เกิดเลย ฮาเดส5แถวเหมือนเกิดเลย ฮาเดส5แถวเหมือนเฟี้ยวเลยอ่ะ เฟี้ยวเลยอ่ะ ถึงกระท่วมอ่ะโอ้ย4,800เอาดินกมาแล้ว มาดิกูมีทุนแล้วเนี่ย นกอีกหมวกอีกแก้วอีกสวย เป็นพันน่ะ ต้องเป็นพันน่ะ โอ้โหสงสัยต้องไม้เดียวว่ะ อนุชาไม้เดียวพอละมั้ง โอ้โหโคตรเฟี้ยวเลยอ่ะ วันนี้มาว่ะ พี่โอไม่อยู่เย้ยอดดู พี่โอแม่งไม่อยู่ ไปไหนวะน่ะ กะให้มันแดกสัก5ไม้อะเนี่ย มา เอ้ยที่เดิม โอ้โหทีนี้คูณ2เลย5แถวเหมือนคูณน้อยว่ะ คูณน้อยสีฟ้าบ้างโอเค เฮ้ยมาว่ะ คูยี่อนุชาเอาว่ะ เอาละเอาละ เอาละอุ้ย1,300โอ้โหถ้าแถว2เป็นตัวแพงอะเฟี้ยวเลยอะแค่แถว2เป็นตัวแพงพอเลยอะ ไม่ต้องทำอะไรเลยอะ นี่ไงหมวก มาเดหมวก2ใบ หมวก2ใบ อุ้ยฮาเดส มีฮาเดสก็เฟี้ยวแล้วมีฮาเดสก็เฟี้ยวแล้ว เอ้ยมีฮาเดส สวย สวยโอ้โห ไปกันใหญ่แล้ว โอ้เละเทะเลยว่ะซูฮาเดสวันนี้ เอาเรื่องจัดๆเลยอ่ะ เป็นไปได้ ฟ้าเหรอ เอ้ยเข้าเองว่ะ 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 แต่เข้าเองมันเข้าแบบถูก เอ้ยแต่ว่ามีว่ะมีลงว่ะ มีลงว่ะ เอาเรื่องว่ะ เฮ้ยไม่จ่ายเลย โอ้โห ไม่จ่ายว่ะมันอยู่ไกลไปหน่อย โอ้โหไม่จ่ายสักไม้เลย <coughs> โอ้โหไม้เดียวอ่ะ10 บาท โอ้10 บาท ไปกันใหญ่แล้ว ฟ้าจะเฟี้ยวป่ะเนี่ยฟ้าเนี่ย โอ้โหไกลอีกแล้ว ฟ้าน่าจะไม่เฟี้ยวว่ะ ของฟรีก็ฟรีจริงๆใช่10 บาท ฟ้าไม่เฟี้ยวว่ะนิชา ฟ้าแม่งโคตรห่างเลยว่ะ กลับไปแดงเหอะ เอ้ยมาช้าชิบหาย โอ้โหมาโคตรช้าเลยอ่ะ โอ้โหดูดิ มาโคตรช้าเลยโคตรเหลี่ยมเลยอ่ะ โอ้โหใจแมม โอ้โห คาร์บอยพีพีเหรอ ไอเกมนั้นเหรอ ได้ ขออีกไม้แล้วกัน ฟ้าอีกไม้เมื่อกี้แดง2ฟ้า2แล้วกัน คูณน้อยจัง อย่าเหลี่ยมเด ลงมาเลยดิแน่จริงอ่ะ ไม่แน่จริงนี่หว่า โอ้โถ พอ